โอเคนะผมก็ขอสวัสดีนะผมวันนี้มาช่อง แม็กเทปซ่าศูนย์เจ็ด ที วี นะผม
Damn, son.
วันนี้ก็จะมารีวิวไอตัวนี้นะไอตัวใหม่นะ ในจุดตีนะชื่ออะไรไอลีน่าจังนะผมเออ
โย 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 ยี่สิบสี่มีนาคนรุ่นใหม่ออกมา
อันนี้ก็เป็นกายสิทธิ์ไม้กายสิทธิ์แล้วก็โล่แล้วก็อะไรวะ เอส ดี การ์ดนะผมนี่ เพิ่มความถึกนิดนึงนะผมเพราะว่า ยังไง มันใกล้เกินนะผมก็เลย ใส่เป็นโล่แล้วกันนะผมแล้วรถแรกก็เอาเป็น เอส ดี กันนะผม ไปเดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะผมมาสักหน่อยต้องจัดสักหน่อยละ มาปล่อยไป ช่วงนี้กำลังคิดดาวเอ้าเอ้ยดาวินชีล้มมันเหรอ เล่นเร็วไปไหม มาแล้ว ปักปัก skill ไปเมื่อกี้ไม่โดนอะไรเลย เอาล้มแล้วตายไหมน่ะ เอลีน่าจังนะมันตายไหมน่ะนะ
Damn, son.
เห็นเมื่อกี้ปัก skill ไปนะ โอ้ดาวินชีไปก๊อปอะไรมาอีกเนี่ย อู้ไปก๊อปไอ้ ขนรถขนขยะมาอีก อืม ไม่มีแชมเปญล้วงอ่ะโอ้โห อะไรวะ ไม่มีแชมเปญเข้าไปล้วงหลังอ่ะ ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เรามีดาวินชีนะเราก๊อปได้นะ มา ต้องจัดสักหน่อยละ ไป เรียบร้อย โอ้โหมาแบบนี้ก็เรียบร้อยสิ อือหือ โอ้โหกองหลังมันเยอะมากนะ ยังไงดี พัดทีไหม พัดไปเลย อืม อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยพลิกนะ โอ้โหมาแว้นมาเลย โอ้โหล้มเลย อย่างนี้ก็แตกสิครับจังหวะนี้ อือหือ ไม่มีแชมเปญล้วงหลังมันเล่นยากเอา เน็ตมันเน็ตเป็นไรวะ มาคนตรงสุดท้ายมันต้องชนะแหละเออมันจะตกแล้วนะ โอ้โหโหดไป ตีคนเนี่ย น่าจะพอไหวอยู่มั้ง อ่ะ ต้องลองนะ ต้องจัดสักหน่อยนะ อืม มาแล้ว ตอนนี้น่าจะชนะเพราะว่าทีมเขารู้สึก ไม่ค่อยจะแข็งอะไรยกเว้นเอา ยังจะพูดอยู่เลย มานะ โอ้โหเปิดโลก โอ้โหแซนกิฟอืม ไม่ดาวินชีรู้สึกไม่ก๊อปเคียเลยวะ มา ต้องจัดสักหน่อยละ แปะ เออแซนกิฟตายสักที ติดอยู่หน้าบ้านตั้งนาน โธ่ โอ้ปัดมาอย่างงี้เหรอฮึ สวนแม่งเลย น่าจะชนะนะหรือเปล่า อืมอืม ดาวินชีก๊อปเชียร์เนี่ยไม่ก๊อปเชียร์เลย โอ้โห อุ้ยก๊อปมาจิมามาละ อยากได้ตัวโหดมาเสริม พี วี พี ได้ตอนนี้ก็มีกบแดงอยู่สี่ตัวหนุ่ม ก็ไม่รู้ว่าจะปั้นอะไรดีนะ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะ เอ๋บอกกันว่าจะปั้นตัวอะไรดีนะผม จะให้โหวตมาหน่อยนะผม จะให้โหวตหน่อยนะผมว่าช่วยจะปั้นอะไรดีนะเพราะว่าคิดอะไรไม่ออกเลยนะ ชนะใช่ไหม นี่อัดอยู่ปะเนี่ย ก็จะก็จะให้ช่วยคิดหน่อยนะว่าจะปั้นตัวอะไรดีนะ มาอยู่ในทีมก่อนแป๊บนึง ไม่เชื่อกบแดงใช่ไหมให้ดูดิ หนึ่งสอง สาม อีกตัวอยู่ในหอคอยเราก็เป็นสี่นะครับ ก็คือครบแล้วนะ โอเคเดี๋ยว จะให้โหวตนะ ตัวแรกที่อยากจะปั้นนะ ก็คือคือ หาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวตัวแรกที่จะปั้นนะที่อยากจะปั้นนะก็คือคนที่บินลูกโป่งนะ ไปหนึ่งตัวตัวสองก็จะเป็น ก็จะเป็นนี่นะผม เป็นคูกะนะผมนี่จะเป็นคูกะนะ ตัวที่สามมันจะเป็น แตนลี่เลนะผม ตัวที่สี่จะเป็น จะเป็นเฮียวกะนะผม ซึ่ง ใช้เชี่ยอะไรไม่ได้นะผม แต่ก็กูก็จะโหวตอะเออ ตัวห้าน่าจะไม่มีนะผมก็ มีให้โหวตสี่ตัวนะผมก็ ใครอยากให้ผมปั้นตัวไหนก็โหวตโหวตมาเลยนะผม ก็อยู่ ข้างๆนี้นะผมเดี๋ยวจะแปะไว้นะครับผม เดี๋ยวจะแปะไว้นะผมไอ้ที่กดมุมขวาบนนะผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะผมก็บ๊ายบายนะผม